กับสบายดีพี่น้อง กับสบายดีสุขุสุคนสมองสุบอนเด้อ สบายดี FC ทุกท่าน ที่เคารพและฮักแพง บ่ว่าในประเทศหรือต่างประเทศ นี่ก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของ แม่ต้าพี่น้อง ปาดปลาในใหญ่ โห พากันกวนปลาพี่น้อง ตึกปลาหนองพ่อน้องอรพี่น้องเอ้ย เกียมไว้ใส่งานมื้ออื่นพี่น้อง
อัดยัดใส่รถ
แม่น โอ้ โห
หันหลังไหลออกคอกเลย ลุมลงกลางโลด ซุ่มลงกลางหม่องเดียว เอาแบบเป็นจุ่มจุ่ม บ่ให้ไปเอา
พู้น ทางน่ะถือมาอีกเลยพู้น
เอาแถวขอกแล้วลุมลงกลางโลด
ปาดโต
เบิดแล้วก็ออกทางขอก
อันหน้าพาทางก็แม่นพ่อตาพี่น้องเอ้ย
เออ
ยังปลาจีนบ่น่ะ
ได้ปลาจีนอีกสามโต
เออ ปลาจีน โอ้ น้ำสีเย็นๆ ว่าซะ ไงไง อันนี้หมากหอยนี่ นี่ นี่หมากหอยนี่ เอาไหมลูก นี่ นี่ เก็บเอา นั่น เต้นเลย เอาเก็บเอาหมากหอยลูก อะไร เก็บเอานะแม่ ปลา พู้น ปลาดิ้น ผู้ปลา ปลา ท่อผู้ ปลามีด
โอ้ ดูแท้เลย
ปลามีดดิ้น สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด เจ็ดด่าง แหเจ็ดด่างพี่น้องเอ้ย
ปลาจีนน่ะ ปลาจีนน้อยนะแห
ฮะ ใหญ่ๆ พู้นใหญ่
โอ้ย บ่ถึกเมืองใหญ่คัก
น้องน้อยๆ หักเลิกได้ น้ำ อยู่วางกลางมันเลยจักว่าจะยังคอบ่จักเนาะ
อ่ะ มันเดียวนี่
น่านหมดแหละ โอ้ ช่าง ช่วงน้อยก็ไห้สะอื้นฮึกๆ อยู่ บ่ได้ไห้หยังอันนี้นะ ไห้บ่อยากซักแพร นั่น นั่น เต้นลัด มันสิเต้นตามดังเอามีดแล้วนะ หมดแล้ว จังใช้ถือแล้วนี่นะ
โอ้ย ไม้ใหญ่นั่นนี่เบ่
จังได๋ เอ้า หมุดอีกเลย ไปปั๊มซอยไว้ไว้แฮม
จับขึ้นมา ประจำปูมือ เพราะว่าบ่ไหวเด้อเฮ้ย เฮ็ดทำปูมือนี่ ทำตัวเอง
เอ้ย พากันตึกปลาเกียมใส่มื้ออื่นพี่น้องเอ้ย ใส่ ใส่ใส่ ใส่ลูก
ขี้บ่
ใส่
เอา
เราสิเก็บปลาบ่ลูก ฮะ เก็บปลาบ่ โอ้ย โห พากันลุยเลยพี่น้องเอ้ย อ้าว บ่ฮอด บ่ง่าย เอาแม่สุดอนน่ะ แน่ ไปขายใส่ทางพุ้น เออ ไว้ทางนั้น เดี๋ยวให้ดอนไปเก็บ
งานบ่
มีแต่ปลาจีนน้อย
แล้ว ปล่อยยามใดล่ะ มีแต่เอาปลาน้อยมาปล่อย
เออ
เอาปลาใหญ่มาปล่อยแน่
แม่น ปลาบู เอา เอาลุง
เอาได้ปลาบูอะไร อย่าไปว่าเอาได้
เฮ้ย เฮ้ย พูด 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 ฮาน เอามีดลงอีกเลย อะไรคือเต้นขึ้นน่ะนะอ้าย เต้นขึ้นแคมนะป้าน่ะ ฮ่า หัวอีก หัวเอามีด <laughs> หัวควันเอามีดนะ เห็นว่าผู้บ่ใหญ่ ผู้ใหญ่ซะ เออ เออ เอามีดซะ นั่น ปลาบูขึ้นละ
โอ้ย เมืองมันอยู่ในหั้นแล้ว
พี่น้อง ไผสิไปใหม่แฮ ไผนอกบ้านน่ะ ฮะ ลุงหมดแล้ว
หมดแล้ว หมดแล้ว
ปั๊มแล้วว่าซั่น
โอ้ ใหญ่กว่าควายน้อยพุ้นนะ ควายน้อยบ่ได้ซ้ำนะหั่น
ใหญ่กว่าควายน้อยอีก ตึกแฮสามัคคีพี่น้องเอ้ย กวนเอาปลา กวนเอาปลาเกียมใส่งานมื้ออื่นพี่น้อง นั่น เออ โซกแสบ เห็นเอามีดหมุดนั่น หมุดบ่ ใส่ ใส่บังหาลุง ป้า พี่น้อง จนได้ปั๊ม กุย ดึงแหขึ้นมาเลยอีก วันไหนใหญ่ เฉพาะจะกุ้มกุ้มโลด ป๊าด ตัวผู้ อุ้มเลย
โชค โชคงง
ป๊า เอาจับลูกจับ เอาปั๊ม ปั๊ม ปั๊มลูกปั๊ม ปั๊มแหนะ ปั๊มปลาน้ำปูได้ลูก
เนี่ยนะ
มาเลย เอาแม่ อ้าว เบิ่งแน่นะ ไข่มันได้น่ะเนาะ ป๊า โตบักใหญ่เลยพี่น้องเอ้ย อ้าวเต้นนี่แหละนะ เสร็จ อ้าวโทษผู้ ทางนี้ก็สองสาม
มันออกว่าละจักก่อน
บ่ ปลาน้อยทางหลังนี่ เออ ปลาใหญ่ยังอยู่ทางหน้า
เอาเลย
อ่าน อ่าน ถึงแหบ่ต้าจักโตนะ ซับภาพสามภาพสี่ เอ้า เต้นขึ้นฮอดเทิงบาดนี่ อ้าว พี่ แคมพัง เอาเลย <laughs> เจ้าบ่ไล่กำลังสิจับ อ้าว เอาขึ้นนี่นะ
เห็นบ่ปลาแล้ว
พี่ มาพี่
แล้วมา
ปลาค่อเนี่ยบ่อยากค่อยอันนั่นดอก
หมดคนแล้ว
อ้าว ผู้ ถิ่มแฮงมันก็สิตายแล้วพ่อ ให้ผู้ถือนี่นะ ผู้ถือกูนี่นะ เอาลงไปใส่โลด
เนี่ยเราก็ใส่นะ
บ่แล้วมันถิ่มแฮงอย่ามันตาย
ถิ่มมาพี่ เราหัวเดือนหนู
นั่นนั่นนั่น ขึ้นแหละ
นั่นนั่นนั่น
อันนั้นแม่สิตำ มันสิเต้นตำเลยกี่หน่อย
เอาขึ้นมายังน้ำห้อยหน่อยเดียวนะ
หน่วยต้นน่ะข่อยก็ปล่อยเลย โอน
เฮ้บ่ปึง
แหยุ่ม เฮ้ย
เอา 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 เอา
อ้าวผู้ อ้า ตัวปลาพี่น้องเอ้ย สามันสิออกใต้มันขึ้นมาอยู่เทิงเนาะ
เอากวนทั้งอันลุ่มเลย บ่เกิดแล้วก็มาตึกบ่
นี่แฮม ดอนต้นนี้แฮมนี่ ฮะ โย่
นั่นปลา นั่นปลาในแหนั่น
กินน้อย
เออ มันย่านปิ้งบ่
ไห้
ย่านปิ้งบ่
บ่ <laughs> ตึกปิ้งว่าซั่น
ปลาจีนหลายอีหลีเนาะ มันน้อย
แม่ มันบ่อยากใหญ่ ปลาจีนน้อยนี่
ปลาจีนว่า
มันก้างหลาย บ่ น้ำมันอยู่กันแล้วมันขึ้นมาแต่ภายลุ่ม ปลาจีนน่ะ น้องเอ้ย ได้แต่ปลาจีนน้อยลามๆ อยู่น่ะ ปล่อย
มันไปเฮ็ดกินกันลำบากเนาะเฮ้ย
แม่น
ปลาจีนน่ะ หอยสิกะ หอยก็คือสิหลาย
หลายหอย หอยจูบก็หลาย ว่าบ่เชื่อลงงมโลด หอยจูบน่ะ คราวเดียว เห็นมันอบๆ แถวแหเขาเจ้าน่ะ เบิ่งแน่น่ะหอยน่ะ ถ้าแม่นว่ามีเวลาเก็บนะแหนั่น ได้พออ่อมบ่นะ
แป๊บ ให้มัน
หอยน่ะ มันก็ตึกแห มื้อแรกก็ได้บักหลายเลยพี่น้องเอ้ย อาดขึ้นมาทางเทิงจนว่าสิตำหน้าพ่อตาผู้ปาน เป็นตาม่วนได้ขนาดเฮาผู้บ่ได้ตึกกะ
นี่พี่ก็หามแล้ว
มาตั้งเทิงอยากมีปิ้งน้อยได้
อุ้ย
นี่กูเอาคือทีมใช่ไหม
เพราะมันตัวน้อยอะนะปล่อย มันมีแต่ก้างมันนั่นแหละ เคลียร์ไปนะเพราะนั่นมันบอกไปบ่ได้
มีปลาจีนบ่ดินะ
แม่น ไปเบิ่งทางนั้นอีกพี่น้อง อยู่บ้านโพนหลายบ่ บ่ ป้าโพน เอามีดได้ป้าขอใหญ่
บ่ได้ พัดพวกได้บ่มีเมียนะฮักถือโลดปลาตัวใหญ่ๆ
น่า
พวกได้มีเมียนี่เห็นบ่มือไปไฟก็ได้นะ
พอสะวอนมาหลดมีความเว้าพี่น้อง ผัวเจหกมาเนี่ยเว้าตลกให้ฟังได้พี่น้องเอ้ย
บ่เอา บ่เอา โอ้ยมุดผมจากนี้ได้ทำนะ บ่แล้วมันต่ำเลยมุดงม มันห่าวแฮมัน
ไปเบิ่งปลาขอใหญ่นำกันพี่น้อง ปลาดตัวพี่น้องโห
จานโลดปลาเนี่ยมัน
แมบเล่นแล้วได้บัด
พากันแมบ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด แปดด่างแล้วพี่น้อง แปดด่างแล้ว ฮะ พี่น้อง
ตัวนี้ของมีดตัวนี้
โอ้ ของมีดได้ ยังบ่ทันตายบ่ล่ะ
ยัง
โอ้ย อย่าไปขังขนาดน่ะ เหงาอีหลี แหไผก็พอแล้วนะ คันว่าปลาจีนน่ะ ยังขึ้นมาเป็นพวงเป็นพัน
เป็นพวงเป็นพัน โอ้ นี่แหละเป็นพันนะ เป็นพัน
โอ้ย
เอาแล้ว เดี๋ยวว่าจะพัน
สมควร ฮะ ปลายังทางหน้าเอาขึ้นเลย ยังแหละแหคือยุ่มน่ะ
แหเล่น
ฮะ ฮะ ลุงทวอนสิแก้เสื้อใส่เลยเด้อบาดนี่ บ่
มันดำปื้อๆ อยู่
อ้าว บาดนี่สิซักเสื้อก่อนแล้วอ่ะ
โอ้ย ว่าลงตึกแหเพิ่นมาซักเสื้อ
<laughs>
โอ้ย พระท่านผู้แก้ลงมาใส่ก็ลงลงมา
มีโอกาสซักแล้วอ่ะ ข้าแต่ไปสวนมันหลาย สำหรับคลิปนี้แม่ต้าขอลาไว้ส่ำนี้ก่อนพี่น้อง ได้แต่ปลาข่อตัวใหญ่ๆ เลยพี่น้องจ้ะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดเข้ามาหาดูหาชมหลายๆ นะเด้อพี่น้องเอ้ย คลิปหน้าพ้อกันใหม่พี่น้อง มานๆ พี่น้อง ตึกปลามันนี่กะ มานคักอีหลี พ่อน้องอรเพิ่นกะสิให้ พอได้กุ้มเอื้อยกุ้มน้องนี่แหละพี่น้องเอ้ย ไผก็ได้สมควร แต่ว่ายังบ่ทันได้หย่ารอบแลงตึกต่อ เพราะว่ากินมื้ออื่นพี่น้อง มื้ออื่นเบิดมื้อพี่น้องเอ้ย สบายดีสุขุสุขคนเด้อ คลิปหน้าพ้อกันใหม่เด้อจ้า